MarketingOops Podcast Present Brand Life เกล็ดความคิดชีวิตของแบรนด์ มาเรียนรู้เรื่องราวของแบรนด์จากทั่วทุกมุมโลก พร้อมถอดวิธีคิดจากเจ้าของแบรนด์ และผู้บริหารองค์กรต่างๆ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจและไอเดียให้กับคุณ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ Marketing Oops Podcast กับรายการ Brand Life เกร็ดความคิดชีวิตของแบรนด์ครับ รายการที่จะมาบอกเล่าเรื่องราว การเดินทางของแบรนด์ต่างๆ ที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ รวมทั้งวิธีการสร้างแบรนด์ให้ยั่งยืนให้อยู่ในใจของผู้บริโภคในมิติต่างๆ กับผมก้าอรินทร์นะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้างจุดสัมผัสที่น่าสนใจของแบรนด์นะครับ เป็นเรื่องของการสร้างทีมงานบริการนะครับ ในชื่อตอนที่ว่า ฝึกตน ฝึกคนให้มี Service Mind ได้อย่างไร เชื่อว่านะครับหลายๆท่านเนี่ยก็คงเคยประสบปัญหาในเรื่องของการฝึกพนักงานครับ ให้มีความเข้าใจในเรื่องของเป้าหมายในการทำงาน แล้วก็การให้บริการที่ยอดเยี่ยมให้กับลูกค้า วันนี้นะครับผมมีเรื่องที่น่าสนใจจากประสบการณ์ตรงของตัวเองนะครับนำมาแบ่งปันให้ได้รับฟังกันครับ ปกติแล้วเนี่ยครอบครัวผมแล้วก็ครอบครัวของเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ก็ชอบเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนครับ เราก็จะเดินทางไปเที่ยวทะเลกันนะครับ โดยที่เป้าหมายเนี่ยก็จะเดินทางไปเกาะกูดจังหวัดตราด แน่นอนว่าเป็นการเดินทางที่ไกลกว่า 300 กิโลเมตร ก็ต้องนั่งรถตู้ไปประมาณ 4 ชั่วโมง สิ้นสุดทางรถนะครับ ก็ต้องไปต่อเรือที่ท่าเรือแหลมศอกจังหวัดตราด แล้วก็นั่งเรือสปีดโบ๊ทไปอีกประมาณ 1 ชั่วโมงนิดๆ นับเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างทรหด ถ้าคิดถึงองค์ประกอบของการเดินทางที่มีผู้ใหญ่ 2 คนนะครับ เป็นคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ลูกๆอีก 2 คนนะครับ เด็กๆที่ยังเล็กๆอยู่นิดนึง อายุประมาณ 8 ขวบ 10 ขวบ แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าพนักงานที่ท่าเรือแหลมศอก ซึ่งเป็นจุดลงเรือของรีสอร์ทเนี่ย ก็จะคอยช่วยดูแลกระเป๋านะครับ ซึ่งในกระเป๋าเนี่ยก็บรรจุสิ่งของมากมายครับ เพราะว่ายังเป็นครอบครัวที่มีเด็กที่ค่อนข้างเล็ก ทั้งเสื้อผ้า อาหารเด็ก อุปกรณ์ของเล่นเป่าลมของเด็กๆ แล้วก็พนักงานทุกคนเนี่ยก็มีการให้บริการอย่างยิ้มแย้มแจ่มใส จนผมรู้สึกได้ว่านี่คือความประทับใจหมายเลขหนึ่งเลยครับ เข้าปรัชญานี้เลยนะครับ เป็นปรัชญาของการบริการที่ว่าความประทับใจแรกเนี่ยเป็นประตูที่สำคัญที่สุดบานแรกเลยนะครับ ที่จะเข้าสู่หัวใจของผู้บริโภคครับ ผ่านความประทับใจแรกไปแล้วนะครับ ก็เข้าสู่เรื่องราวของการเดินทางด้วยเรือนะครับ ก็เป็นเรือสปีดโบ๊ทขนาดปานกลางครับ แล่นฝ่าคลื่นลม ให้พอโยกคลอนได้ ใครที่เมาเรือก็จะมีอาการวิงเวียนนิดหน่อย ได้เมาคลื่นเมาลมกันพอหอมปากหอมคอครับ หลังจากเรือที่เทียบท่าที่รีสอร์ทนะครับ พนักงานรีสอร์ทเนี่ยทุกๆคนเนี่ยก็จะมากล่าวต้อนรับนะครับ ยืนเป็นแถวกล่าวต้อนรับ แล้วก็กุลีกุจอบริการน้ำสมุนไพรนะครับ แล้วก็ให้เรานั่งพักทานอาหารเที่ยงที่ริมทะเลนะครับ เป็นการจัดโต๊ะไว้นะครับ เป็นบุฟเฟ่ต์แล้วก็พนักงานคนอื่นๆเนี่ยก็จะ นำเอากระเป๋าแล้วก็สัมภาระที่เยอะแยะของแต่ละครอบครัวนะครับก็ต้องยอมรับว่าทะเลเนี่ยเป็นจุดหมายของครอบครัวหลายๆครอบครัวนะครับที่พาลูกๆหลานๆเนี่ยเดินทางไปก็จะมีสัมภาระเยอะนะครับเพราะว่าเด็กๆเนี่ยก็จะมีของเล่นมีอะไรต่างๆมากมายแต่เขาก็ลำเลียงกระเป๋าที่ติดแท็กอย่างดีนะครับไปสู่ห้องพักให้เราแบบสบายใจเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลเราก็ทานข้าวไปทานข้าวจนเสร็จเนี่ย ก็จะนำกุญแจห้องมาส่งมอบให้เรานะครับพร้อมๆกับมาชวนสนทนานะครับว่าการเดินทางเป็นอย่างไรแล้วก็สอบถามถึงโปรแกรมการท่องเที่ยวต่างๆที่ทางรีสอร์ทเนี่ยเขาเตรียมไว้ให้บริการนะครับพร้อมกับให้คำแนะนำว่า เราอยากจะไปไหนก็มานั่งคุยกับเราอย่างเป็นกันเองครับ บ่ายวันนั้นนะครับเราทั้ง3ครอบครัวเนี่ยก็เลือกโปรแกรมการเดินทางออกไปที่น้ำตกคลองเจ้านะครับซึ่งเป็นน้ำตกที่อยู่ห่างจากรีสอร์ทประมาณสัก3โลนะครับ 3-4 โลเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่สวยงามมากๆโดยจากรีสอร์ทเนี่ยก็ต้องนั่งเรือผ่านเข้าไปทางคลองนะครับแล้วก็เดินเท้าต่อไปอีกประมาณสัก1โลซึ่งเป็นทางเดินขึ้นเขาเนี่ยตัดเข้าไปในป่าแล้วก็ปีนป่ายไปตามก้อนหินใหญ่ๆแต่ว่าเขาออกแบบกิจกรรมนี้ได้ดีมากนะครับก็คือจะมี staff กิจกรรมที่เป็น staff ที่ใส่เสื้อสีแดงนะครับคล้ายๆหน่วย Rescue นะครับก็จะคอยดูแลความปลอดภัยในการเดินดูแลความปลอดภัยในการไปเล่นน้ำตกนะครับก็เป็นคล้ายๆเป็น staff ที่มาช่วยเหลือนักเดินทางอย่างเรานะครับ ต้องบอกเลยครับว่าน้องๆ staff กิจกรรมของที่รีสอร์ทเนี่ยเขาให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะครับมากกว่ามาตรฐานปกติขึ้นไปนะครับเพราะว่าเขาจะช่วยเราดูแลลูกๆของเราด้วยดูแลเด็กๆนะครับให้ใส่ชูชีพคอยช่วยอุ้มเด็กเล็กๆนะครับช่วยแบกของดูแลสุภาพสตรีนะครับแล้วก็ให้ความสบายนะครับกับครอบครัวนะครับเรียกได้ว่าช่วยเอาภาระเรื่องลูกๆเนี่ยไปช่วยดูแลนะครับ แน่นอนว่ามันเข้ากับความต้องการของครอบครัวนะครับก็คือว่าพ่อแม่ก็คงอยากจะพักผ่อนแต่ก็ห่วงลูกสตาฟก็มาดูแลความปลอดภัยให้มาช่วยเล่นกับลูกให้นะครับโดยที่ดูแลได้อย่างดีมากๆก็กลายเป็นความประทับใจอันที่2ที่ผมสังเกตได้จากครอบครัวต่างๆก็จะพูดถึงการบริการแบบนี้ว่ามันสร้างความประทับใจจริงๆเช้าตรู่ของอีกวันนึงครับหลังจากอาหารมื้อเช้าเนี่ยพนักงานฝ่ายกิจกรรมก็จะเดินมาแนะนำเราอีกนะฮะว่าวันนี้จะมีกิจกรรมการพาเราออกไปดำน้ำดูปะการังที่เกาะรังนะครับซึ่งก็ต้องเดินทางออกไปประมาณสัก 30-35 นาทีนะครับจากตัวเกาะกูด แล้วก็เหมือนเดิมครับสตาฟกิจกรรมเสื้อสีแดงโดดเด่นซึ่งเป็นหนุ่มๆล่ำบึกเนี่ยก็จะช่วยดูแลเด็กๆนำเอาอุปกรณ์ของเด็กๆขึ้นเรือไปนะครับแล้วก็ อธิบายความปลอดภัยในการดำน้ำ แล้วก็ฝึกสอนให้เด็กๆเนี่ยซึ่งเป็นเด็กเล็กนะครับ7ขวบ8ขวบเนี่ยให้ได้รู้จักการใช้หน้ากากแล้วก็การลอยตัวด้วยชูชีพคอยเป็นพี่เลี้ยงให้เด็กๆเนี่ยไม่กลัวทะเลนะครับก็เหมือนกับว่าช่วยสอนการหัดดำน้ำที่เป็นสกินไดวิ่งนะครับก็คือการดำบนผิวน้ำให้กับเด็กๆด้วยนะฮะ แล้วก็จะบอกว่าพอเรือแล่นไปถึงเกาะรังเนี่ยเขาก็จะนำทุกคนเนี่ยค่อยๆว่ายน้ำชมปะการังอย่างสนุกสนานคอยช่วยถ่ายภาพให้นะครับมี service mind แบบเต็ม 100% มากๆเป็นความประทับใจอันที่3ที่ผมสัมผัสได้เลยครับ หลังจากดำน้ำเสร็จจากเกาะรังนะครับก็เป็นเวลาอาหารมื้อเที่ยงครับครอบครัวก็ทานอาหารมื้อเที่ยงกันเสร็จเด็กๆก็ถึงเวลาเล่นทรายครับตามสูตรครับอันนี้ก็จะหาพื้นที่ร่มๆต้นไม้ริมชายหาดนั่งเล่นขุดปราสาททรายกันสตาฟกิจกรรมก็ออกมาดูแลเด็กๆอีกครับก็คือก็มานั่งเล่นทรายกับเด็กๆนะครับช่วยเด็กๆขุดทรายดูแลความปลอดภัยเรียกได้ว่าช่วยดูแลเป็นพี่เลี้ยงเนี่ย เขาตั้งใจเลยครับว่าให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ครับคุณพ่อคุณแม่ก็นั่งพูดคุยอย่างรีแลกซ์ไม่ต้องกังวลเรื่องลูกๆได้ทานอาหารทานกาแฟสนทนากันอย่างสบายใจรีแลกซ์อันนี้เป็นความประทับใจที่4ครับที่ทุกๆคนก็รู้สึกสบายใจที่มีคนมาช่วยดูแลลูกนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าถ้าใครมีครอบครัวเนี่ยก็จะรู้ว่าการดูแลลูกเนี่ยมันมีความเหน็ดเหนื่อยเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีพี่เลี้ยงมีสตาฟมาช่วยดูแลเนี่ยมันเป็นการผ่อนภาระที่หนักเนี่ยให้กลายเป็นความเบาเกิดขึ้นนะครับแล้วก็สร้างความประทับใจได้อย่างแน่นอนครับ แล้วก็ไม่รวมนะครับกิจกรรมต่างๆที่รีสอร์ทเนี่ยเขาสรรหามาบริการนะครับให้กับลูกค้าที่มาพักผ่อนนะครับทั้งการนั่งเรือไปชมหิ่งห้อยการส่องไฟพนักงานก็พาไปส่องไฟไปดูปูนะครับไปจับปูซึ่งเด็กๆก็จะสนุกสนานมากเป็นพิเศษรวมทั้งการสร้างสรรค์เมนูอาหารอร่อยๆที่รับประทานได้แบบจุใจ ทุกๆกลุ่มทุกๆวัยเนี่ยก็จะชื่นชอบแล้วก็มีความสุขนะครับกับการได้รีแลกซ์ได้พักผ่อนอย่างแท้จริงครับ ค่ำนั้นครับผมก็ได้มีโอกาสนะครับได้นั่งสนทนาก็เป็นบรรยากาศรอบกองไฟนะครับก็ได้สัมภาษณ์คุณต้นซึ่งเป็นผู้บริหารรีสอร์ท เขาก็เล่านะครับเล่าให้ฟังถึงเคล็ดลับของการฝึกพนักงานให้มีจิตบริการเนี่ยเขาทำอย่างไร คุณต้นนะครับ เขามีความเชื่อแบบนี้ครับเขามีความเชื่อว่าการฝึกฝนพนักงานที่ดีที่สุดเนี่ยคือการลงมือทำให้ดูแล้วก็ทำให้เห็นเป็นตัวอย่างครับเพราะว่าเมื่อพนักงานตัวเล็กๆนะครับพนักงานเล็กๆเด็กๆเนี่ยเห็นว่าถ้าเจ้าของมาลงมือทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเองเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็จะเกิดความเชื่อครับแล้วก็มีความเข้าใจแล้วก็มองเห็นเป้าหมายของการบริการครับว่าการบริการที่ดีที่สุดเนี่ยคือการดูแลลูกค้าด้วยใจครับแล้วก็มุ่งหวังเน้นถึงความประทับใจของลูกค้าเนี่ยให้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับ เรียกได้ว่าตัวอย่างจากเจ้าของที่ลงมือทำให้ดูเนี่ยมันกลายเป็นภาพสะท้อนครับเป็นภาพสะท้อนที่ทรงพลังสำหรับพนักงานตัวเล็กๆครับ ผลต่อเนื่องจากการให้บริการที่ดีนะครับ คุณต้นก็อธิบายว่าเมื่อลูกค้าประทับใจครับลูกค้าก็จะบอกต่อความประทับใจนั้นเนี่ยออกไปในวงกว้างจนกลายเป็นจุดเปลี่ยนเนี่ยให้รีสอร์ทของเขาเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องแบบก้าวกระโดดนะครับเพราะว่าลูกค้าเก่าแนะนำลูกค้าใหม่ไปแล้วก็ลูกค้าเก่าก็ประทับใจก็แนะนำบอกต่อความประทับใจนั้นๆไปสู่คนใหม่ๆแล้วก็ช่วยการันตีในคุณภาพซึ่งมันเข้าหลักการของ Key Opinion Customer เลยครับคือ KOC แล้วก็ KOL นะครับ Key Opinion Leader ก็คือมีคนมาแนะนำเพื่อนเราแนะนำเราก็จะเชื่อว่าเป็นจริงนะครับเพราะว่าเพื่อนได้บอกสิ่งที่ประสบการณ์ตรงที่เขาได้รับจากรีสอร์ทแห่งนี้นะครับ การที่เพื่อนบอกสิ่งดีๆมาเนี่ยมันยิ่งกว่าการไปชมโฆษณาใดๆเลยครับเพราะว่าเป็นการที่เพื่อนแนะนำแบบปากต่อปากครับ การแนะนำของลูกค้าแบบปากต่อปากเนี่ยสร้างความประทับใจแล้วก็นับว่าเป็นสุดยอดของการประชาสัมพันธ์ครับ ไม่มีงบโฆษณาไหนซื้อการโฆษณาแบบปากต่อปากได้นะครับนอกจากการที่จะลงทุนตั้งใจมอบสิ่งดีๆมอบประสบการณ์ดีๆให้กับผู้บริโภคครับจนผู้บริโภคหรือลูกค้าเนี่ยเกิดความประทับใจจนไม่สามารถเก็บไว้ได้นะครับแล้วก็ต้องบอกต่อแนะนำสินค้าได้ด้วยตัวเองนะครับทั้งที่ไม่ได้อามิสสินจ้างใดๆครับ จากการสังเกตตลอด3วันที่ผมอยู่ที่รีสอร์ทผมก็สังเกตเห็นเจ้าของนะครับก็คือคุณต้นเนี่ยเขาคอยบริการลูกค้าทุกกลุ่มครับด้วยตัวเองเลยครับไม่ว่าจะเป็นการชวนลงเรือไปทำกิจกรรมต่างๆนะครับแบบเต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มแล้วก็ไมตรีจิตเป็นการฝึกแบบเน้นย้ำให้พนักงานเนี่ยเห็นคุณค่าของการบริการด้วยการลงมือทำให้เห็นเป็นตัวอย่างครับ การที่ผู้บริหารระดับสูงนะครับระดับเจ้าของเนี่ยมาลงมือลงแรงทำด้วยตัวเองเนี่ยเป็นอีกเคล็ดลับครับที่ทำให้พนักงานเขาเข้าใจครับแล้วก็เดินหน้าทำงานไปบน vision ไปบนแนวทางที่เป็นทิศทางเดียวกันครับ และผมก็เลยลองถามถึงเหตุผลครับว่าทำไมคุณต้นเนี่ยถึงมีหัวใจในการรักการบริการได้ขนาดนี้เขาก็แชร์ให้ฟังนะครับว่า คือตั้งแต่เด็กเนี่ยคุณต้นเนี่ยแกมีหน้าที่ดูแลอาม่านะครับดูแลพี่สาวพ่อดูแลน้องสาวคุณพ่อแล้วก็ดูแลคุณแม่เนี่ยต้องดูแลผู้หญิงสูงอายุถึง4คนนะครับแล้วก็ได้ฝึกฝนการดูแลคนชราฝึกฝนการดูแลผู้พิการทางการได้ยินนะครับก็ทำให้เขาได้ปลูกฝังจิตใจของการบริการ หัวใจของงานด้านนี้เนี่ย ธรรมชาติเนี่ยเป็นผู้ฝึกฝนให้เขามาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ เขาก็จะเกิดความรู้สึกแบบนี้เสมอนะครับเขาก็จะมีความรักมีความห่วงใยให้กับพนักงานแล้วก็อยากให้พนักงานเนี่ยส่งต่อความรักความห่วงใยของเจ้าของเนี่ยไปให้ลูกค้าไปให้เพื่อนร่วมงานครับ เพราะว่าคุณต้นเชื่อว่าเมื่อเรารู้จักที่จะรักคนอื่นเนี่ยคนอื่นเนี่ยเขาก็จะให้ความรักตอบแทนเรากลับมาครับ ในเรื่องของการบริการนี้ก็เช่นกันนะครับเมื่อเรารักที่จะให้บริการคนอื่นเนี่ยความประทับใจของการได้รับการบริการเนี่ยก็จะถูกส่งต่อไปถูกบอกต่อไปการบอกต่อนั้นเนี่ยก็จะนำประโยชน์นะครับให้วกกลับมาหาเราเองโดยอัตโนมัติ ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าตั้งใจพาครอบครัวมาพักผ่อนในครั้งนี้นะครับแต่ว่าผมกลับได้เรื่องราวของการให้การบริการแล้วก็การฝึกฝนให้ทีมงานเนี่ยมี Service Mind ติดสมองกลับมา หลักการสำคัญก็คือศรัทธาครับผู้บริหารต้องมีศรัทธากับการให้การบริการครับแล้วก็ส่งต่อความเชื่อการบริการที่ดีนั้นออกไปด้วยการกระทำดีจากหัวใจนะครับ ความเชื่อ สิ่งดีๆการบริการที่ดีนั้นครับก็จะส่งต่อออกไปสู่ลูกค้าท่านอื่นๆนะครับเป็นการแนะนำแบบปากต่อปาก และสิ่งดีๆเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะวกกลับเข้ามาหาทีมงานนะครับวกกลับเข้ามาหาแบรนด์วกกลับเข้ามาหาองค์กรได้อย่างแน่นอนครับ กลับมาพบกับ Brand Life เกร็ดความคิดชีวิตของแบรนด์ทาง MarketingOops Podcast ได้ใหม่ในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมก้าอรินทร์ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ